หอ OR บิ๊กเบิ้มป้นเพชรระดับประกาศมาในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับเป็นหอแก้ว rerun แต่รอบนี้จารย์บอกเลยว่า 2 กล่องนี้มีดีน่าลุ้นน่ารอเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างครับราคาสูงไหม ดูกัน อะไรครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับหอ OR หอนี้มีดีที่ปล้นเพชรนะครับซึ่งบอกเลยว่าหอ OR ประเภทปล้นเพชรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่มีเติมเงินเลยก็คือใช้เพชรแบบ pure ๆแต่ของรางวัลบอกเลยว่าขนลุกมากๆนะครับก็คือจะเป็นชิ้นทนาของตัวหอแก้ว94 rerun นะแล้วก็จะมีเป็นลูกไฟให้ซื้ออันนี้จะเป็น step เหมือนเดิมในทุกๆตู้นะครับเหมือนกิจกรรมฉลองครบรอบกิจกรรมตรุษจีนหรือว่ากิจกรรมใหญ่ๆมันจะเป็นแบบใช้เพชรซื้อสดๆเพียวๆแบบนี้ โดยของรางวัลนะครับก็จะมีเป็น2รางวัลใหญ่ที่เหลือเนี่ยมันเป็นของกระเดะกระดะอยู่แล้วนะไม่ต้องไปซื้อมันเปลืองนะครับ ของซ้ายมือนะครับจะเป็นของอัพหอแก้วได้จนครบเลยแล้วก็จะมีแก่นของหอแก้วที่อยู่ตรงกลางถ้าใครยังไม่มีนะครับจะทำให้เราสามารถหลอมเลเวล100ของหอแก้วได้และได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับในแต่ละ status นะอันนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ โดยการันตีอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่นะครับ600นะครับ300ลูกบากนะครับแล้วก็200นะครับแล้วก็100ก็คือง่ายๆว่าถ้าเปิดถึงหอแก้วยังไงของอื่นที่เอาไว้อัพประดับอะซ้ายประดับขวาทุกอย่างเราได้จนครบแถมเรายังจะได้ที่อัพเลเวลอัพแบบสบายๆเลยอันนี้คือ rerun ทีหนึ่งจะถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่ไม่มีนะครับเพราะว่าพวก artifact มันเป็นของที่เอาไว้อยู่กับเราใช้ได้อย่างยาวนานมากๆยิ่งทำเลเวล100เราไม่ต้องคำนึงถึงว่าตัวละครที่เป็นตัวผูกตัวละครตัวนั้นต้องลงด้วยหรือเปล่ามันใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ 100% อย่างแน่นอนนะครับ โดยการันตี600นี้นะครับเท่ากับว่าอันละ6นะครับ6 6 36 3 3,600 ไฟรุ้งนะครับก็จะอยู่ที่ อันนี้ใช้ 1,100 นะครับ 3,300 นะครับ 3,300 บวก 4,000 นะครับ 7,300 7,800 เพชรนะครับก็คือได้ของจนครบถ้าจะซื้อ artifact ด้วยก็ รวมเข้าไปนะครับก็ประมาณ 9,080 เพชรนะสำหรับคนที่จะซื้อนะครับ 7,800 เพชรอันนี้ส่วนใหญ่กิจกรรมมันจะประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นเกาะศึกเทพเลยต่างๆราคาซื้อมันจะอยู่ที่ประมาณนี้เสมอๆนะครับ อ่ะแล้วก็ทางด้านของตัวกล่องสีแดงนะครับ อันนี้บอกเลยว่าไฮไลท์มากนานๆทีมีหนถึงจะเห็นนะครับ แหวนรุ้งครับช่องใส่แหวนพูดที่เป็นลุงอันนี้บอกเลยว่าว้าวมากๆที่เหลือมันเป็นของอัพประดับนะครับมีเป็นลูกสีแดงอะไรต่างๆเนี่ยมัน เบเบเลยอะนะครับเราไม่สนใจเราสนใจช่องใส่ลุงนะครับช่องใส่แหวนลุงคุณสามารถเลือกสายได้ด้วยนะครับถ้าเป็นสายค้อนนะครับจะใส่แหวนแมงป่องได้ใส่แหวนมดได้ใส่แหวนมดลุงได้ถ้าเป็นสายควบคุมนะครับจะเป็นแหวนทางด้านของตัวแหวนช้างแหวนเนตรมายานั่นคือก็เป็นช้างลุงนั่นแหละนะก็ถือว่าเป็นแหวนที่ดีเพราะว่าแหวนวงนี้มันเป็น buff ที่โหดสุดๆแล้วนะครับ แหวนสายควบคุมอีกอันนึงจะเป็นเนตรทองเทียนเหมิงนะครับแหวนแต่ละวงเวลาคุณหาหรือคุณได้มาให้ดูด้วยว่ามันให้ใส่วงอะไรนะครับมันจะมีวงกำหนดของมันอยู่แล้วก็สาย support ครับจะเป็นห่านนะครับไม่จะเป็นห่านเขียวนะครับเป็นห่านเขียวเข้มก็จะกลายเป็นห่านรุ้งก็เราจะสามารถใส่ในสล็อตนั้นได้การันตีก็คือ600เหมือนเดิมที่เหลือก็300 200ของรางวัลอื่นมันน่าสนใจครับของรางวัลน่าสนใจมีชิ้นเดียวอยู่แล้วนะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับจะเป็นชิ้นสีรุ้งที่เราต้องการ600นะครับ6 8 48นะครับ 4,800 นะ 4,800 นะครับโอ้โหก็ถือว่าราคาจานว่าแรงนะ 6,000 นะครับ 10,000 แล้วก็มันจะเป็น4เพชรนะครับก็คืออันนี้มี6มี 4,000 4,500 ขาด300 300 4 32 1,200 นะครับ 1,200 ต่อเม็ดเอ้ยมันเม็ดละ4ก็เราต้องขาดแค่300นะครับ ก็เป็น 1,200 1,700 11,700 เพชร ก็คือได้ของครบก็คือจริงๆของอย่างอื่นเนี่ยเผลอๆณตอนแพทตอนเนี้ยเราน่าจะมีกันจนครบหมดแล้วครับพวกแดงอ่ะเราทำกิจกรรมรายเดือนเราทำนู่นทำนี่มาแจกฟรีเสมอๆเราน่าจะได้จนครบนะครับ5ดาว6ดาวเรียบร้อยแต่สีรุ้งเนี่ยน่าจะยากทุกๆคนจะได้ดังนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยมันไม่มีทางมีครบอ่ะนะครับอย่างน้อยมีครบคุณไม่มีทางอัพดาวจนเต็ม6ดาวได้ทุกชิ้นอ่ะ มันต้องได้ซ้ำมาถึงอัพดาวได้อ่ะนะครับดังนั้นอันนี้เราจะได้ช่องใส่1ช่องอย่างแน่นอนดังนั้นถ้าไอ้กิจนี้เข้าอ่ะมันต้องมีเพชรเอาไว้อ่ะยังไงรู้เงี้ยคุ้มนะครับแต่มันจะมีบางรอบที่เป็นกิจกรรมอื่นที่เป็นกิจกรรมใหญ่แล้วมันจะได้ของรางวัลที่ไฮไลท์ใหญ่กว่าคือพูดถึงว่าอันนี้มันหมื่นกว่าแล้วมันโอกาสออกก่อนได้ด้วยคุณอาจจะหมดแค่ 5,000 6,000 เพชร 7,000 เพชร 8,000 เพชรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในการสุ่มจากกิจกรรมหลักๆมันจะได้ของรางวัลอื่นๆที่มันดีกว่าอันนี้เนี่ยคือถ้าไม่นับรวมแหวนลุงเนี่ยที่เหลือมันก็เป็นของรางวัลที่เราน่าจะทำจนตันหมดแล้วอะกว่าตัวนี้จะเข้านะครับก็ถือว่าเป็นหออาร์ที่ดีน่ารุ้นน่ารอมากๆเลย เป็นไงบ้างครับพามาชมสั้นๆเห็นหออานี้แล้วน่าสนใจมากจันอยากได้แหวนลุงนะอย่างน้อยๆเนี่ยจนถึงว่าเวลานี้ยังไงอย่างที่บอกไม่มีทางทำลุงเต็มแน่นอนนะครับเราก็มาหาเพิ่มเติมเก็บเพิ่มเติมจากตัวกิจกรรมนี้ได้สำหรับคลิปนี้เจนเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดรักให้แฟนขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเต็มเมือง Stella Gold Plus เติมถูกเติมไม่เติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกดโค้ด WK02 จำช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ